ภาพบรรยากาศทำการ survey ให้กับบริษัท True Corporation นะครับ ตึกอาคารของ True Tower หนึ่ง นะครับ ถนนรัชดาภิเษก เพื่อตรวจสอบ อาคารนะครับ ว่าอาคารมีการทรุดหรือเอียงตัวหรือเปล่านะครับ การตรวจสอบโดยใช้การทำการกล้องระดับนะครับ แล้วก็ติดตามผล monitoring นะครับ เป็นระยะนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องระดับซึ่งผ่านการ calibrate เรียบร้อยนะครับ ซึ่งมีความละเอียดค่อนข้างจะสูงนะครับ หลังจากการทำการตรวจสอบวันนี้นะครับ ต่อมาก็จะทำการ มา monitoring นะครับ ตามระยะเวลาที่ทาง บริษัทเขากำหนดนะครับ อันนี้เป็นจุดที่เรากำหนด mark จุด ภายนอกอาคารนะครับ
อย่างนี้ก่อนเลยฝั่งนี้ ไม่ไม่ฝั่งเอาได้ได้ฝั่งนี้ก็ได้มั้ย
ติดเลยติดเลยเอา